อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้ก็มาเจอคุณครูกับอาซาอีกแล้วนะคะ เด็กๆสบายดีกันไหมเอ่ย เด็กๆคะวันนี้เดี๋ยวเรามารู้จักพยัญชนะในภาษาไทยกันนะคะ เด็กๆทราบไหมคะว่าพยัญชนะไทยมีกี่ตัว พยัญชนะไทยมี 44 ตัวนะคะ วันนี้เรามาเรียนรู้พยัญชนะไทย 5 ตัวก่อนนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียน เดี๋ยวเรามาอ่านดูอาเข้าสู่บทเรียนกันก่อนนะคะเด็กๆ เด็กๆพร้อมที่จะอ่านดูอาหรือยังคะพร้อมแล้วอ่านไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลลอฮุมมัฟตะฮ์อะลัยนาฮิกมะตะกะวันชุรอะลัยนามินคอซาอินิเราะห์มะติกะยาอัรฮามัรรอฮิมีน พยัญชนะไทย 5 ตัวที่เราจะมาเรียนรู้วันนี้มีอะไรบ้าง เด็กๆอ่านตามคุณครูเลยนะคะ พร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมกันแล้ว มาอ่านตามกันเลยค่ะกอไก่ ขอไข่ ขอขวด คอควาย คอคน เก่งมากค่ะ กอเอ๋ยกอไก่ชูคอขันไปไก่ขันเจ้ยแจ้วอรุณรุ่งแล้วแววเสียงไก่เอ๋ย กอไก่ นี่คือตัวไก่นะคะเด็กๆไก่ มีปีกใช่ไหมคะ มีขากี่ขาคะสองขาใช่ไหมคะ แล้วไก่ร้องยังไงคะ ไก่ร้อง เอกอีเอกเอกเอกอีเอกเอก ขอเอ๋ยขอไข่ ฟองเล็กฟองใหญ่ ไว้ทำอาหาร ทุกเช้าเบิกบานทานไข่กันเอ๋ย ขอไข่ ไข่ ไข่มีทั้งฟองเล็กและก็ฟองใหญ่นะคะ มีทั้งไข่เป็ด ไข่ไก่ ไข่นกนะคะ ใครที่ชอบทานไข่ ร่างกายจะแข็งแรงนะคะ ไข่มีประโยชน์มากเลยนะคะเด็กๆ ขอเอ๋ยขอขวดในห้องคุณทวด มีขวดหลายใบ ขวดเล็ก ขวดใหญ่ ใช้ต่างกันไป ขอขวด ขวด เด็กๆเคยเห็นไหมคะ ขวด ขวดไว้ทำอะไรคะ ขวดเราไว้ใส่เครื่องดื่มต่างๆนะคะ หรือว่าใส่ของเหลวนะคะขวดมีหลากหลายชนิดหลายแบบนะคะเด็กๆ คอเอ๋ยคอควาย อย่ารอจนสายจูงควายไปนา ควายชอบกินหญ้า ไถนาเก่งเอ๋ย คอควาย ควาย เด็กๆรู้จักควายไหมคะ Buffalo ควาย ควายมักจะอยู่ในทุ่งนะคะ แล้วก็ควายชอบกินหญ้านะคะ ควายไถนาเก่งด้วยนะคะเด็กๆ คอเอ๋ยคอคน อย่าเล่นซุกซน ห้อยโหนหวาดเสียว ลัดเลาะลดเลี้ยว เที่ยวเกเรเอ๋ย คอคน คน คนก็คือเราเองนะคะเด็กๆอยู่บ้านเด็กๆไม่เล่นซุกซนนะคะ ห้อยโหนหวาดเสียว เด็กๆโหนต้นไม้หรือเปล่าคะเราไม่เล่นหวาดเสียวกันนะคะ เดี๋ยวจะเป็นอันตรายนะคะเด็กๆ วันนี้เราเรียนพยัญชนะไทยกี่ตัวคะเด็กๆกอไก่ ขอไข่ ขอขวด คอควาย คอคน กี่ตัวคะ เด็กๆนับได้ไหมคะ1 2 3 4 5 5 ตัวใช่ไหมคะ สุดท้ายนี้คุณครูก็มีคลิปวิดีโอการเขียนพยัญชนะไทยที่ถูกต้องมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ งั้นเราไปดูคลิปกันเลยนะคะเด็กๆ Let's go.
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ วันนี้เราได้เรียนพยัญชนะไทยกี่ตัวคะ 5 ตัวใช่ไหมคะ คุณครูก็หวังว่าเด็กๆได้เรียนรู้พยัญชนะไทย 5 ตัวนี้อย่างสนุกนะคะ วันนี้ก็วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเด็กๆ บ๊ายบาย